กรอบกองได้แล้วครับพ mm. um> um> ี่เนื้อไก่ฉีกเนื้อกรอบน่ลงในเนื้อสักีมไ่ต้องไปหนึหนาสวนครับพี่เอยๆอีก่เดินดูนั่พร้อมสุกใครยากได้กรอน่องปดิจ้าพี่คยใครดิจเรเจดนเออเนาะ Hãy thôi cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn บุโปรโมชั่นนะคะพี่ลดสดูดสิมีมะเรือนจ้ะพรุ่งนี้มะลือนสุกนะถ้าสุกเลยอยู่ตรงกลางด้านในนะคะโลละหนึ่งร้อยบาทนะจ้าพี่นะสุพรานเลยอยู่ตรงกลางด้านในนะคะพามาเลือกเลยนะครับสุกพรานโรลละแปดถึงเก้าบาทนะครับรับรอน้องๆคัดให้แป๊บนึงนะครับ

นี่แหละครับนี่แหละครับนี่ไม่ดีนะครับเราขายราคานี้คือราคาหน้าสวนนะครับเข้ามาเลือกได้เลยนะครับไปไปข้าง69บาท้าบาทกลุ่มพร้อมงานครับโลละ89บาทกับโล่ละ100บาทนะครับกลุ่ค้าเนื้อสวยหนังเหลือได้จ้ะผู้สวยนะเหลือนะจพี่จ๋าได้เลย เอามาดูเข้ามาเร่ล้าง50บาทนะครับ5มงนนะครับ50บาทลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโทร์ดเพื่อนสามพี่น้องนะครับลูกค้าจะได้สิทธิ์ได้รกบลูกค้หรล้าง50บาทตอน5โมงเย็นวันนี้นะครับมแล้วเริ่มสแล้วมีหม เจ็ดสิบเก้าแปดสิบเก้าบาทอยู่ด้านนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบบาทเนื้อเหลืองเหลือนะคะพี่อันนั้นเป็นเนื้อหามนะอยู่ฝั่งนี้แหละพี่เจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบอันนี้เป็นเนื้อหามค่ะเป็นเนื้อหามอันนี้ตองลสองเหี่ของพ่อคนนี้มันยังไม่สุกพี่มันยังเป็นเนื้อห่านพี่จ๋าหามดู ตกพ้อนาเรามีเยอะครับูขนาดลูกค้านี่หาตกมาอยู่ตรงผมนะครับโอตยโอเคนะครับนีู่ตรงกางเลยพี่เดินไปตรงการเลยค่ะแบทาวารงรับวันึสวันนะครับอยื่น่นี่อรเชี่ยดยูเชี่ยนไหน น,นีน่อันนี้ถูกไหมเออน,น,น,นั่นแหละนั่นร้านน่ะอนั่นแหละไม่เอาซือนะครับลูละห้าสิบาทครับ่ิบก้าบทจ้ะ มันหอมอร่อยลูกนี้สุกนะลูกนี้ก็เริ่มสุกแล้วอันนี้ใช่ที่ไหนที่สุกไปครับคู่ใหญ่ๆแม่ตอนนี้นะเฮ้ยมาใส่ถุงมือมาเอาหยิบลูกนี้แม่ไหน่อยนะบ้าเลยลูกนี้ลูกนี้อร่อยเลยลูกนี้ตะกรุดก็ไม่ต้องคู่นี้ ตำแห้งิบ่มอโคแ่เจ้าเราลเป็นเนืนะครับพี่เราเป็นือให้นะครับเอาึงกลยต้มพาโละแปดสิบเก้าบ้มาโลเอามาเลืยกเรอกดูได้เลยนะครับไอ้ลูกหนึ่งแอ้ลูกนึงแกดูสิใครชอไห รเแต่ว่านนูสวกว่า <Middle> ปิดากตอนนี oh, okay. ้จด okay. <me> ิาคูนีู้นก็สุดูนี้มลืแม่อารไม่ได้โารัด้วยน่ะใครมนเปิดเพลงเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองเลยวะมามาเข้าคิวเข้าคิว แม่เพิ่มได้ไหมอให้แม่หน่อยไปดูซื้อโชว์หน่แม่เพิ่มไหมอันนี้แบบน่าอันนี้หรออันกินไ้นน้ลาเกเอนีไม่วย่ยอยน้าตม่รอควายจอยมึดรัหลอกเด้อันนั้นแม่แม่น่อันนี้ปลเ้แม่พ่ม้ไหม เพิ่รางแล้วไปโค้กมาเลลร้แปด9บาทโ้านหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจัดรงท่า่นพิเศให้ลูกค้าตรนคิวกิดรีดเลกิดเลยไมเกิไม่ต้องไมต้องไปที่บ้านเอา้อเอาเอาเอานั่นแหละโอเค เทนดูคให้ได้ดูนุนโอเคเท่าไรนะหน้าร้อยบอบาทโอเคหน้าร้อยสิบสองบาท เราเมาีนะพี่เราเตรียเปอร์นตครับล้นะคะเจ็ดสิบ้าบทสิบเก้าดสิบเก้าดูเนื้อได้เลยอันนี้เป็นน้ำหางนะพี่นะซื้อยาเราการตีเลยค่ะว่าเป็นน้ำแก่ทุกลูกแก่ทุกลูกนะคะดีวจาแก่ทุกลูกนะ79ิบเก้าบาทแปดสิบเก้าาทสุกพ่นีนะคะสุกพุ่งีะเราขายเป็นโปรน้าหางนะจ้พี่สุกพรุ่งนี้มะลืนนะจ๊ะ สุขุมนี้มาเริอนสององี hmm. ่เพิ่งไปแกะไปกีดมันนะจ๊ะรอให้เนื้อผู้เรียนมันสุกก่อนนะคะแล้วค่อยกีดให้แกะนะกรณีที่เราจะแทนคือเน่าสำหรับผู้เรียนวันนี้อิ่มจุใจไปเลยค่ะขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากมากค่ะ